ล่าสุดไม่มี Facebook Dating ใน Facebook ทำ3วิธีนี้ ในคลิปนี้ครับเราจะมาบอกสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่ ไม่มี Facebook Dating ใน Facebook คุณสามารถทำ3วิธีนี้นะครับจบเลยคุณสามารถ ทำให้ Facebook Dating เนี่ยเด้งมาได้ ซึ่งวิธีนี้ทดสอบแล้วก็ทำแล้วได้ผลจริงนะโดยผมแนะนำกับพี่ท่านหนึ่งไปแล้วเขาไปใช้แล้วก็ได้ผลนะครับ ซึ่งทุกท่านก็จะใช้ได้ผลเช่นเดียวกันนะอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดที่เอามาฝากกันเลยครับอันนี้เรามาเห็นหน้ากันนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปยาวๆกันนะครับใน 3 วิธีนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปกันละทีละวิธีนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะไล่กันไปทีละวิธีนะอันนี้เรามาเห็นหน้ากันก่อนนะครับแล้ว นะก็จากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสู่วิธีการทำกันแล้วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับไม่มี Facebook Dating ใน Facebook เนี่ยทำ3วิธีนี้ จะทำยังไงบ้างนะครับจะเล่าให้ฟังไปทีละจุดเลยนะครับรวมถึงจะอธิบายในส่วนต่างๆด้วยนะฮะก่อนจะไปเนี่ยเราจะต้องมาทราบมันก่อนว่า Facebook Dating คืออะไรนะครับหลายๆคนเนี่ย คืออธิบายแบบไวๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยไปดูคลิปวิธีสมัครอะไรได้นะครับเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วคุณไปดูได้ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูครับผมจะให้ดูว่า Facebook Dating มันเป็นยังไงมันอยู่ใน Facebook อะนะครับ มันไม่ได้เป็นแอปแยกนะอยู่ใน Facebook เลย ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณเข้าไปในแอป Facebook ซึ่งฟังก์ชัน Facebook Dating ก็คือ Facebook หาคู่เนี่ยอยู่ในแอป Facebook นั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไรจะได้เข้าใจกันนะฮะ โอเคก็อันดับแรกครับเปิดแอป Facebook ขึ้นมาเลย พอเปิดแอปมาครับจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับให้คุณเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์ของเรานะฮะแล้วให้คุณ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะตรงนี้ นะครับนี่เลื่อนลงมา นี่พอเลื่อนลงมาปุ๊บคุณจะเห็นคำว่าหาคู่ เห็นหาคู่ตรงนี้ไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมเขียนให้มันชัดๆหน่อย โอเคนี่คือหาคู่นะฟังก์ชันนี่แหละครับคำว่าหาคู่เนี่ย เมื่อคุณกดเข้าไปตรงฟังก์ชันนี้ปุ๊บคุณจะเจอ Facebook Dating แต่หลายๆคนนะครับตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับก็คือไม่มาไม่มีฟังก์ชันนี้มานะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง3วิธีการว่าจะทำอย่างไรให้ฟังก์ชันหาคู่ตรงนี้มันเด้งมาได้นะครับที่เป็นเทคนิคที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผล โอเค อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับหลายๆคนเนี่ยบางทีไม่เจอตรงนี้นะครับก็กดดูเพิ่มเติมอาจจะเจอได้นะฮะ อันนี้ถ้าเกิดเจอก็ ลองทำวิธีตามนี้เพิ่มก็จะยิ่งดีนะครับ โอเค แต่ส่วนใหญ่ ที่ไม่เจอนะครับทำวิธีที่ผมบอกเนี่ยได้ผลหมดนะครับโอเคก็อันดับแรกนะครับเราก็จะไปวิธีที่ 1 กันนะครับวิธีแรกเลยนะครับสำหรับการทำให้ Facebook Dating มาเนี่ยคือการเพิ่มเพื่อนนะครับ10 คน 30 คน 50 คน 100 คน การเพิ่มเพื่อนตรงนี้ผมฝากเอาไว้ในเรื่องสำคัญนะครับมากเลยก็คือ การเพิ่มเพื่อนตรงนี้เนี่ย คือถ้าเกิดคุณเพิ่มวันหนึ่งเนี่ยคุณเพิ่มมากเกินไปคุณจะโดน Facebook บล็อกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องกะ อาจจะ10 นาที10 คนอะไรเงี้ย10 คน 10 นาทีเว้นช่วงแล้วค่อยๆเพิ่ม คือ นี่คือจำนวนเพื่อนที่เพิ่มนะครับ10 30 คน 50 คน 100 คนเนี่ยคุณเพิ่มไปเรื่อยเพราะบางทีเนี่ยคุณเปิด Facebook ใหม่ขึ้นมาหรือ Facebook คุณมีเพื่อนน้อยมากไม่ค่อยได้คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องบอก Facebook ให้ หุ่นยนต์นะครับของเขาเนี่ย AI เนี่ยเขารู้ว่าอ๋อ Facebook อันนี้เป็น Facebook ที่ Active มีการใช้งานจริงมีการเพิ่มพ่วงปฏิสัมพันธ์มีการพูดคุยกันจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเพิ่มเพื่อนเป็นด่านแรกเลยบางคนเนี่ยทำวิธีนี้ปุ๊บนะครับ ได้ผลปุ๊บ ช่อง Facebook Dating Facebook หาคู่เนี่ยก็เด้งโผล่มาเลยหลังจากเพิ่มเพื่อนครบนะครับก็พยายามทยอยเพิ่มไปสัก10 30ถ้า10 คนไม่ขึ้นก็เพิ่มไปถึง30 30ยังไม่ขึ้นมาก็50 50ก็ยังไม่ขึ้นก็เรา100 คนเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ เยอะกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่หลักๆแล้วประมาณนี้ก็เพียงพอละที่มันจะขึ้นนะครับ โอเคนี่คือวิธี1วิธีที่2ครับคือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับใน Facebook นะโดยการสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยใน Facebook เนี่ย จะทำได้ก็คือ ได้หลายอย่างครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับจะเป็นอยู่3อย่างใหญ่ๆคือ1คือการกดไลค์เพื่อนนะครับกดไลค์ก็ได้กดส่งหัวใจกดส่งห่วงใยกดส่งอะไรก็ได้เครื่องหมายต่างๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกับเพื่อนในโพสต์นะแล้วก็กดแชร์ นะครับจะเป็น3จุดอันนี้กดไลค์ กดโพสต์กดแชร์ ซึ่ง3ส่วนนี้ทำไมถึงสำคัญ3ส่วนนี้สำคัญมากเพราะว่าเป็นการบอก Facebook ว่าเราเนี่ยเป็น Facebook จริงมีการพูดคุยกับเพื่อนนะในเฟซของเราจริงๆมีการกดไลค์เพื่อนมีการโพสต์ให้เพื่อนมีการแชร์ให้เพื่อนอันนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะเหมือนกันแรกเลยอย่าไปทำเยอะเกินไปนะเอาพอดีพอดีนะครับไม่ใช่แบบโอ้ไปไลค์รัวไลค์รัวไลค์รัวเดี๋ยวจะโดน Facebook บล็อกไม่ให้ไลค์นะครับนะเพราะบางทีมันไลค์มากเกินไปนะอันนี้เนี่ย ก็จะต้องคุมด้วยนะครับถ้า10 20อะไรอย่างเงี้ยดูคือเอาให้มันเป็นแบบสมจริงอะ คุณมีเพื่อนในเฟซก็ไป ไปแอดเพื่อนคุณก็ได้แล้วเข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปโพสต์ภาพเพื่อนคุณ แล้วก็เข้าไปแชร์ภาพเพื่อนคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือข้อความอะไรน่าสนใจก็แชร์เก็บเอาไว้หน้าเฟซแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มทำให้ Facebook Dating Facebook หาคู่คุณเนี่ยโผล่มาได้อย่างแน่นอนครับอันนี้คืออันที่2ต่อมาครับวิธีที่3ครับวิธีที่3คือการทักไปพูดคุยกับเพื่อน นะใน Facebook Messenger เดี๋ยวผมเขียน ทักไปพูดคุยกับเพื่อนเดี๋ยวผมเขียนให้ชัดๆ เพื่อนที่อยู่ใน Facebook แล้วก็ใน Facebook Messenger นะครับ คือคุณต้องทักไปคุยนะ อาจจะต้องดาวน์โหลดแอป Facebook Messenger นะครับการทักไปคุยอะไรพวกนี้เนี่ยผมมีสอนเอาไว้อยู่นะครับเป็นสอนแอปจริงๆการทำทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทักไปคุยเพิ่มเพื่อนอะไรพวกนี้วิธีเบื้องต้นเนี่ยการเล่น Facebook แบบเบสิกนะครับแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่เนี่ยผมมีสอนเอาไว้ทำเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ไปตัว i แล้วก็ ถ้ามีพื้นที่ผมจะใส่หลังวิดีโอนี้ไปให้ด้วยนะครับคุณดูคลิปนี้จบหลังวิดีโอนี้ไปดูก็ได้นะครับโดยการ Facebook Messenger นะครับก็คือ Facebook ข้อความเนี่ย คุณก็สามารถที่จะต้องไปทักไปคุยกับเพื่อนนะครับอาจจะไปทักไปสวัสดีไปคุยนู่นนี่นั่นนะเพื่อนในเฟซนะ ทักไปพูดคุยเป็นการบอก Facebook ครับว่า เฟซนี้เป็นเฟซที่คุยจริงมีเพื่อนจริงมีการปฏิสัมพันธ์มีการใช้งานจริงๆครับทำให้เขาเปิด ช่องทางของ Facebook Dating เพราะว่า Facebook Dating มันก็หมายความว่า Facebook นะครับก็คือคุยที่คุยกับคนใหม่ๆผู้คนใหม่ๆนะครับเป็นคนที่ ต้องการหาความสัมพันธ์ ในแบบต่างๆนะครับเพื่อนแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นัดกินข้าวนัดอะไรว่ากันไปนะฮะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญมากคือ Facebook Messenger ดังนั้นอันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดคุณจะต้องไป ทำนะฮะโอเค3ข้อนี้สำคัญหมดนะครับ3วิธีถ้าคุณทำครบ3วิธีนี้แล้วผม ก็คือจากที่ แต่ละคนทำตามผมนะฮะเขาก็ได้ผลกันนะครับคุณก็ลองไปทำดูแล้วกันว่าตัวคุณจะได้ผลเหมือนกันไหมนะครับแต่ผมว่าได้ผลอยู่แล้วนะครับเรามาทวนกันนะครับ ในส่วนของ ไม่มี Facebook Dating ทำแบบนี้ก็คือ3วิธีนี้นะครับ นี่เลยนะครับอยู่ตรงหน้านี้เลยจะได้เห็น1ครับคือการเพิ่มเพื่อน10คน30คน50คน100คนหรือมากกว่านั้นก็ได้300 500 1,000คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ2คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใน Facebook อันนี้คีย์สำคัญก็คือการกดไลค์กดโพสต์นะครับกดแชร์ แล้วก็3เนี่ยคือการทักไปพูดคุยกับเพื่อนใน Facebook ก็คือไปช่องทางนะครับทักไปคุยในข้อความคือ Facebook Messenger นะครับเข้าไปทักทายไปดูโปรไฟล์ของเพื่อนแล้วก็เข้าไปทักคุย ตรง3วิธีนี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกกับ Facebook ว่า Facebook ที่เราใช้อันนี้เนี่ยเป็น Facebook ที่มีการ Active ก็หมายความว่าใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะฮะเป็น Facebook ที่ยังคงใช้งานจริง ไม่ใช่เปิดขึ้นมานะครับเป็น คือบางคนเนี่ยครับมันคือ Facebook เขามีคนบางคนเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาแล้วเปิดทิ้งไว้หรือว่าไม่ได้ใช้งานนะครับเขาก็ไม่ให้ฟังก์ชันไอ้ Facebook หาคู่ตรงนี้มานั่นเองดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการกระตุ้นระบบของ Facebook ว่าเฮ้ยเรากำลังจะใช้งานนะเราอยากจะพูดคุยกับคนเราอยากจะ เจอคนใหม่ๆพูดคุยกับคนใหม่ๆในเขาก็จะมีฟังก์ชันหาคู่เข้ามาให้ดังนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ฝากเอาไว้กับทุกท่านด้วยนั่นเองครับถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วนะครับยังมีประเด็นไหนลองทำตามแล้วเนี่ยยังทำแล้วยังติดข้อสงสัยในส่วนไหนนะครับก็พิมพ์มาสอบถามผมใต้คำแนะนำคลิปนี้หรือว่ากดชื่อนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้หรือว่าจะกดชื่อคลิปนี้เสร็จมันก็จะมี ทักเฟซนะแฟนเพจ Facebook เนี่ยผมก็มาได้ผมก็พร้อมจะตอบทุกคำถามนะครับที่คุณสงสัยแล้วอยากจะรู้นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะส่วน ในส่วนของการสมัคร Facebook Dating ทำอย่างไรเนี่ยหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้รวมถึงการเข้าไปเล่น Facebook นะครับ จะเล่นอย่างไรนะครับ Facebook เนี่ย เราจะเล่นได้อย่างไรได้บ้างนะครับโดยการเนี่ยจะไปเพิ่มเพื่อนจะไปสร้างปฏิสัมพันธ์เนี่ยบางคนถ้าอยากจะรู้พื้นฐานเลยไปเรียนเพิ่มเติมนะครับก็ไปดูได้เดี๋ยวจะเอาเกี่ยวกับ Facebook เนี่ย วิธีการเล่นอะไรทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัว i หรือว่า ตัว i ก็คือเป็นแบบมันจะขึ้นมาเป็นวิดีโอแนะนำนะครับให้ดูนะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอท้ายวิดีโอที่แนะนำต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม